Together Podcast.
ฮึดสุดพลัง ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างมีเหตุผล และมันรับใช้คุณ ในหนึ่งชีวิตของแต่ละคน แต่ละช่วงเวลาย่อมเจอเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น เพราะเราไม่ได้อยู่ในโลกที่เป็นตัวแปรคงที่ แต่อยู่ในโลกของตัวแปรผันแปร เช่น ร่างกายและจิตใจผันแปร ค่าใช้จ่ายผันแปร อารมณ์เจ้านายผันแปร และอารมณ์ผู้คนผันแปร ขอให้คุณรับรู้ว่า ไม่ว่ายาจกหรือเศรษฐีก็ใช้ชีวิตกับตัวแปรผันแปร ต่างกันตรงที่เศรษฐีในวันนี้ใช้ชีวิตกับตัวแปรผันแปรมากกว่าชีวิตแบบยาจก เพียงแต่เขาบริหารจัดการตัวแปรเหล่านั้นได้ดี จึงได้รับรางวัลชีวิตที่ใหญ่กว่านั่นเอง จงจำไว้ว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับชีวิตล้วนเกิดอย่างมีเหตุผลและจุดมุ่งหมาย และขอให้เชื่อมั่นว่ามันเกิดขึ้นเพื่อรับใช้คุณ ถ้าผมไม่เคยตกระกำลำบากจนต้องรับจ้างกรีดยาง ส่งตัวเองเรียนหนังสือ และมีแต่คนดูถูก ก็คงไม่สามารถมีพลังมุ่งมั่น เปลี่ยนแปลงตนเองขนาดนี้ ขอให้มองมุมที่เก็บมาเป็นพลังฮึดสู้อีกครั้ง และอีกครั้ง คุณจะมีชีวิตที่สำเร็จได้มากกว่าอย่างแน่นอน โลกนี้เต็มไปด้วยผู้คนที่ต้องการผลลัพธ์ที่สูงกว่าค่าเฉลี่ย โดยไม่เต็มใจที่จะเป็นคนที่ดีกว่าคนค่าเฉลี่ย คนส่วนใหญ่ในโลกนี้ล้วนเก่งเรื่องการคิดเรียกร้องผลลัพธ์ชีวิตที่ดี อยากได้ อยากมี อยากเป็น ซึ่งมักคิดแต่ในฝั่งของผล โดยไม่คิดถึงเหตุที่ทำให้เกิดผล จึงไม่แปลกใจว่าทำไมยังไม่สมหวัง ถ้าต้องการผลลัพธ์ดีๆให้เกิดกับชีวิต มีรายได้สูง มีความสำเร็จในการงานและชีวิต ขอให้จดจ่อไปที่ต้นเหตุของการเกิดผลลัพธ์แทน คุณต้องเข้าใจก่อนว่า คนที่คุณกลายเป็นต้องมาก่อนผลที่คุณอยากได้ ถ้าอยากได้ชีวิตที่ดีกว่าค่าเฉลี่ย ต้องพัฒนายกระดับตนเองให้กลายเป็นคนเหนือค่าเฉลี่ย และถ้าอยากอยู่อย่างเป็นเลิศ ต้องทำตัวคุณให้กลายเป็นคนที่เลิศในอาชีพที่เลือกก่อน การมีผลลัพธ์ชีวิตแบบไหนในวันนี้ เป็นสิ่งที่คุณยอมรับมันเอง ถ้าต้องการผลลัพธ์ที่ดีกว่าที่เป็นอยู่ คุณต้องรู้สึกพอกันทีกับชีวิตแบบนี้ แล้วจดจ่อการยกระดับทำให้กลายเป็นคนที่ดีกว่า ทั้งความคิด ความรู้สึก ความรู้ การสื่อสาร และการกระทำ ก็จะได้รับผลลัพธ์ที่ดีกว่าอย่างแน่นอน จงเป็นผู้เข้ารับผิดชอบ เข้าควบคุม ลงมือปฏิบัติ มนุษย์ทุกคนสามารถเลือกดำรงชีวิตแต่ละวัน เดือน ปีได้สองแบบ แบบแรกเป็นชีวิตที่ปล่อยไปตามยถากรรม แบบที่สองเป็นชีวิตที่เป็นผู้รับผิดชอบด้วยตนเอง ซึ่งมีเพียงแบบที่สองเท่านั้นที่ให้ผลลัพธ์ที่ดีแก่คุณ หากคุณยังไม่เข้ารับผิดชอบชีวิตคุณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นแสดงว่าคุณยังไม่ได้ใช้สิทธิ์การเป็นคนอย่างเต็มคน ดังนั้นหากต้องการนำพาชีวิตไปในทิศทางที่ขยายเติบโต มีความสุข มีความหมาย และสำเร็จมากกว่าที่ผ่านมา คุณต้องเข้ารับผิดชอบชีวิต เป็นผู้ควบคุมตัวแปรที่ควบคุมได้ และจงเป็นผู้ปฏิบัติในสิ่งที่ต้องปฏิบัติ หากใช้ชีวิตด้วยพฤติกรรมนี้ ผมมั่นใจว่าคุณจะเป็นเจ้าของชีวิตที่มีระดับอย่างแน่นอน และทั้งหมดนี้ก็เป็นเนื้อหาเพียงบางส่วนจากหนังสือปลุกพลังความคิดเศรษฐี ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ร่วมเป็นส่วนสำคัญของการเรียนรู้และการเติบโตไปด้วยกัน หากคุณผู้ฟังชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อให้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้ แล้วพบกันใหม่ใน episode ถัดไป สวัสดีค่ะ